โรเบิร์ต เก็บชัยชนะล้างแค้นได้แบบทบต้นทบดอกนะครับ แล้วก็เป็นของขวัญวันเกิดครบรอบอายุ 19 ปีให้กับตัวเองได้สำเร็จ เดี๋ยวไปฟังบทสัมภาษณ์หลังเกมของคู่นี้กันเลยครับ ยังไงโรเบิร์ต
ครับผม
โอ้วันนี้ไม่เหนื่อยมาก
ไม่ครับ
เฮ้ยแต่ขึ้นไปนี่สถานการณ์เบียดเลยนะ
ครับ
จังหวะจับในต้นๆเขาแข็งไหม
แข็งครับ
แข็งอยู่
ครับ
แล้วเรารู้ตอนไหนว่าเขาเริ่มอ่อนแล้ว
ตอนโดนโดนเขาตอนจะแยกครับ
อ๋อ กระทุ้งเข่าไปก่อน
ครับผม
เขาก็อ่อนปวกเปียกเลย
ครับ
เออ
ไฟต์นี้คือถอนแค้นสำเร็จ
ถอนแข็ง
ดีใจไหม
ดีใจครับ
แล้วก็พิกัดที่ดีที่สุดของเราพิกัดไหน
อ่าจะร้อยกลางคืนก็ประมาณร้อยสามสิบสี่
อ่ากลางวัน
ร้อยสิบห้า
วันนี้ร้อยสิบห้า
ครับผม
อ่า
ก็สบายสบายไม่ได้คุมอะไรมากมาย
ครับ
ก่อนหน้าเราเป็นแชมป์ช่องเจ็ดอยู่ป่ะ
ครับ
แชมป์รุ่นไหนนะครับ
ร้อยห้าปอนด์ครับ
อ๋อแล้วเป็นร้อยห้าโอ้โหตอนนี้ขึ้นมาร้อยสิบห้าแล้วเหรอ
ครับผมปล่อยโควิดสองสองเดือนกลับบ้าน
โควิด
เออ
ขึ้นเลย
ขึ้นพรวดเลย
ครับ
นะครับ อ่า ตอนนี้เนี่ยลูกพี่เราอยู่ที่สิงคโปร์พี่โย
ครับผม
ลำน้ำมูลสอสุมาลี อยากจะบอกอะไรพี่โยบ้าง
ก็วันนี้ผมเฮ็ดได้นะครับป้า
เออ แล้วได้คุยกันไหมได้คุยกับพี่โยบ้างไหม
คุยคุยตลอดครับ
ครับ วิดีโอคอลมา
ครับผม
อ๋อ ก็มา train สอนเราตลอดแต่ว่าผ่านทางวิดีโอคอล
ครับ ครับผม
ลูกพี่ว่าไงบ้างอะก่อนก่อนเกมอะ
ก่อนเกมก็ตั้งตั้งใจชกครับทำเป็นของขวัญวันเกิดให้ได้ครับเพราะว่าเกิดเมื่อวานนี้ครับ
อ๋อ อ๋อวันเกิดวันเกิดใคร
ครับเกิดนักมวยเมื่อวาน
อ่
วันเกิดเรา
ครับ
าได้ฉลองวันเกิดเลย
เหรอ อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ครับผม เออสิบเก้าครับ
สิบเก้าแล้ว
ครับผม
อ้าวจะเกณฑ์ทหารแล้ว
เออมีเมียยัง
ยังครับ
ยังเออยังโสดอยู่นะ
แล้วไฟไฟหน้า
คบค้ากันอยู่ครับ
ไฟหน้าตั้งเป้าไว้ที่ใครครับ มองไว้ได้
แล้วใครก็ได้ครับ
ไม่
ใครก็ได้นะพิกัด
ครับ ร้อยสิบห้าร้อย
กลางวันร้อยสิบห้า
ครับผม
ใครก็ได้ตำรวจกับทหารเอาป่ะฮะ
อ่าโรเบิร์ตโอ้โห
อ่าฝากอะไรถึงแฟนคลับเรานิดนึง
ก็วันนี้ทำดีที่สุดแล้วครับยกต้นครบครบดอกครับผม
รับต้นรับดอกนะ
ครับ
ครับผม
อ๋อ
ไม่เหนื่อยด้วยวันนี้
ครับผม
แม่งได้เยอะด้วย